เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนั้น ผมขอประกาศอะไรสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้กับผมมีเพจใหม่แล้วนะครับ เพจที่มีชื่อว่า Yoshi Hikaru Office นั่นเอง ก็สามารถมาพูดคุยกับผมได้ที่นี่เลย ตลอดเวลาได้เลยนะครับ
ยกเว้นตอนนอนฮะไม่ตอบแน่นอนครับนะฮะอย่าทักตอนนอนนะครับผมหลับอยู่อีอี
นะ แล้วก็ถ้าใครจะมาส่ง fan art แล้วก็ส่งได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กันเยอะๆแล้วก็มาพูดคุยกันล่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
กราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า Minecraft นี้มีการ Update ใหม่ก็คือ Minecraft 1.10.2 นั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมขออภัยที่มาอัพคลิปช้าหน่อย เนื่องจากว่าเสียงคอเริ่มหายแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มมากลับมาป่วน แล้วก็ พากย์ให้เจ็บคอเหมือนเดิมนะครับนะฮะโอเค ซึ่งหลายคนก็ร้องขอมาว่า Minecraft ครับเมื่อไหร่จะอัพสักทีครับผมนะฮะซึ่งพอดีผมก็อัดเพิ่งอัดก็ตื่นมาตอนประมาณตี 3ของเวลาวันที่ 30 นะครับผมนะมันก็มีการขึ้น Update ใหม่นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้เปิด Minecraft นานไม่รู้มันมีการ Update อะไรใหม่หรือเปล่านะครับแต่พอเปิดเกมมาปุ๊บเพลงแม่งเปลี่ยนไปเลยนะฮะโอเคเรามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าไอ้นี้ก็คงจะเป็นเหมือนเดิมมั้งนะครับมีให้แบบทดสอบแล้วก็ให้ซื้อด้วยไม่เอาครับไม่มีตังค์จนนะฮะลบเซิร์ฟเก่าออกไป นะเซิร์ฟเก่าออกไปนะวันนี้เราก็จะมาเล่น New World ใหม่เลยนะกันนะครับผมนะฮะผมก็ไม่ได้แตะ Minecraft มานานแล้วนะตั้งชื่อโลกก่อนชื่อว่า GG W WP <coughs> โอ๊ยน้ำติดคอนะไปที่ More World of Option นะก็ออกมานี่พอ Size World ไม่ต้องเอาอะไรหนักหนา Survival นะครับผมนะฮะแล้วก็นี่เลยครับสร้างโลกไปเลยครับผม Continue World ไหนดูซิ จะมีอะไร Update เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ผมก็รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มีอะไรมาใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมใช้ skin แบ็กแมน แบ็กแมน <laughs> พอดีผมแบ็กแมนนะโอเค เริ่มเกมมาก็รู้สึกตัวเกมมันลื่นๆผิดปกติ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันกระโดดเองครับ เนี่ย ผมไม่ได้กด spacebar นะเนี่ย มันกระโดดให้เองเฉยเลยเนี่ย เอ้ย ถือว่าอัปเกรดดี ในระดับหนึ่งเนี่ยกลับมาน่าเล่นหน่อย แม่นี่คือ Minecraft เวอร์ชัน1.10.2 นะครับ ถามว่าทำไมผมเล่นเวอร์ชันล่าสุดได้ วงเล็บผมก็ซื้อ ID แท้แหละครับ ก็เล่นได้แหละครับ นะฮะ มันจะไปยากอะไรแหละครับมาดูเอ้ย นะ ทีนี้ผมก็จะทำการหาแหล่งที่อยู่ใหม่ เนี่ยผมต้องกด select bar เนี่ย มันกระโดดให้เองเฉยเลยเนี่ย เนี่ย อย่างดีอะครับ เออ ดีเว้ย นี่กระโดดให้เองเฉย กระโดด กระโดด กระโดดเอง เนี่ยผมกด W ตัวเดียวมันกระโดดให้เองเฉยเลยครับ เออสร้างบ้านแถวๆนี้ดีกว่า นะ นี่ดีดีดีนะ สร้างบ้านนะวันนี้ก็เอาจะกระโดดเริ่มมีข้อเสียแล้วครับเริ่มมีข้อเสียแล้วต้องใส่ต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะ ตัดไปนะ Minecraft ก็ไม่ได้อัดแบบเหมือนเป็น part ๆนะครับผมก็เวลาอัดว่างก็อัดนะครับนะเกรียนๆไป นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Minecraft เนี่ยคราฟยังไงบ้างนะตอนนี้ไม่ได้เล่นนานมัวไปติดกับ Payday ช่วงนี้ Payday น่าเล่นมากนะฮะโอเคเดี๋ยวลงไปเอาไม้ก่อนนะครับผมไปเอาไม้ อึ๊บจึ๊บนี่ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บนี่เอ้ยตรงนี้มีแร่ตรงนี้มีโขดหินด้วย สร้างบ้านแถวๆนี้ดีกว่าเนาะ ค่อนข้างน่าจะดีนะมีหมาด้วยหมากี้วุบกี้ วุบกี้ฉันคิดถึงนายวุบกี้โอ้ฉันคิดถึงตรงนี้ก็มีวุบกี้ แม่งเอ้ย เอากระโดดเฉยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น โอเคผมว่าผมจะสร้างบ้านเป็นต้นไม้ดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้ดูดีอะไรมานี้ใช่ไหมแบ็กแมนครับ <laughs> เอาไม้อัดมาหน่อยครับผมนะโอเคแล้วก็ทำการแยกชิ้นส่วนออกมาใช่ไหมแยกไงวะลืมแล้วแยกไงวะ แยกไงวะลืมแล้ว แยก ไงแยกอย่างงี้ป่ะ เอ้ยแยกยังไงวะลืมแล้วผมลืมแล้วแยกยังไง ช่างมันนะ อ๋อแยกกดคลิกขวาเหรอคลิกขวาโอเค ลืมแล้วโอเคจำได้แล้วอ่ะผมก็ทำไม้อัดก่อนไม้ครับ ปิ้งปอง วางไว้ตรงไหนดี หวัดดีบุ๊กกี้บุ๊กกี้น่ารักโอ้หวัดดีบุ๊กกี้ฉันคิดถึงนายมากเลยหลังจากที่นายตายฉันเลิกเล่นเลย <laughs> ฉันเลิกเล่นถาวรเลยงานนี้ โอ้แม่เจ้านะวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็คราฟอุปกรณ์ครับเราคราฟ เดี๋ยวนะอันนี้ใช้ 1อันนี้ใช้2ใช่ไหม1 2 3โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะมันต้อง4ป่ะเผื่อไว้ก่อน3 4นะ อันแรกมา อันที่2มา อันที่3มา โอ้โอ้มันต้องใช้5ต่อ4 5ต่อ4ครับผมนะฮะ5ต่อ4 5ต่อ4คืออะไร5ต่อ4คือเวลาคาบของจะได้แบบรวดเร็วทันใจไงครับโอเค เราได้อุปกรณ์ครบแล้วครับไป เดี๋ยวขอวางก่อนโอเค นะเราก็จะไปสร้างเอ้ยตรงนี้มีน้ำเราสร้างบ้านใกล้ๆน้ำดีกว่าจะได้ตกปลาง่ายๆแต่ประเด็นก็คือว่าวูฟกี้เนี่ย ไอ้วูฟกี้ของเราเนี่ยนะฮะมันจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงวะมันจะ ลืมแล้วมันจะตอนพระจันทร์เต็มดวงครับเราต้องระวังหน่อยนะครับผมมันน่ากลัวครับ นะน่ากลัวคนมาแล้วหรือคนเจ็ดสีบอกเลย ตัดต้นไม้ไปรัวๆผมใช้ไมค์เล็กในการอัดนะครับผมถามว่าคุณภาพดีไหมก็ดีอะครับมันไม่มีเสียงลมเข้าอะครับมันไม่เหมือนไมค์ตัวใหญ่อะครับมันไม่มีเสียงลมเข้าเลยมาตัวใหญ่มันลมมันเข้าอะครับนะฮะลมมันเข้านะฮะลมเข้าง่ายมากนะอันนี้ไมค์เล็กแต่คุณภาพโคตรดีราคาแค่100 กว่าบาทเองนะฮะแม่งคุณภาพเหมือนแบบเหมือนเราซื้อตัวราคา 1,000 มาฮะแต่ที่เหลือคุณก็ไปตั้งเซตเสียงดังอะไรพวกนี้กันเองดีกว่าครับเพราะว่าไอ้ตัวเล็กก็มีจุดเสียอยู่เหมือนกันนะครับผมนะถ้าคุณจะให้มันดีนะฮะ โอเค เราก็ได้ไม้เบอร์รี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ What the fuck man ไม่มีใครใช่ไหมโอเคผมจะสร้างบ้านเป็นบ้านคล้ายๆเหมือนเป็นบ้านแบบเนิน ตรงนี้แล้วกันโอเคเอ้ยอย่ากระโดดลูกแม่งเลยกระโดดเฉยเลย โอเคเฮ้ยอะไรวะอ๋อ ตกใจจากกระโดดดิเริ่มมีจุดเสียแล้วครับเริ่มมีจุดเสียแล้วสร้างบ้านตรงนี้เลยครับ ขุดเป็นบ้านลบงบประมาณน้อยฮะคือเอาง่ายๆครับผมนะการเล่นเกม Minecraft เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยบ้านต้องสวยหรูอะไรขนาดนี้ใช่ไหมคุณเข้าใจคำว่าโหมด survival ไหมโหมด survival แปลว่าอะไรเอาชีวิตรอดฉะนั้นผมก็จะเอาชีวิตรอดนะผมเนี่ยอะไรทำได้ก็ทำไปนะครับนะฮะ อะไรก็ทำได้ทำไปทำได้ก็ทิ้งไปนะครับ นี่ <laughs> มันอาจารย์ยิ่งศักดิ์โหกินได้ก็กินไปกินไม่ได้ก็ทิ้งไป แถวนี้น่าจะมีเหมืองแร่อยู่ข้างล่างนะครับนะฮะตามสัญชาตญาณแมวที่ได้กล่าวเอาไว้ <laughs> ผมก็พูดไปงั้นแหละไม่ได้รู้เหมือนกันว่าจะเจอหรือเปล่านะเวอร์ชันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็ ถ้าใคร มีข้อเสนออะไรว่าไอ้เจ้า Update ใหม่นี้มีอะไรเข้ามาใหม่ก็มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้รู้นะคือผมก็เปิดเกมตอนตี 3เนี่ยครับผมก็มาเล่นเลยนะตอนแรกก็กะจะอัดเกม Doom นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อย Doom ดีกว่าเอา Minecraft ก่อนนะฮะผัดกันไปนะ โอเคช่วงนี้ผมก็เสียงก็เริ่มหายดีแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าการเอา pickaxe ไม้ขุดหินนี่รู้สึกจะเร็วขึ้นมา ปกติจะช้ากว่านี้นี่มันเร็วผิดปกตินะนายดูดิ เห็นไหมมันเร็วมากนะฮะ Update ใหม่ก็ถือว่าดูดีอ่ะดูดีในระดับหนึ่งอ่ะดูดีอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาโต๊ะ craft ก่อน โต๊ะ craft ครับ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  I am Batman เย่ นะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมยังมี skin ของตัวเองนะใน Minecraft นะฮะ ถ้าใครทำเป็นก็ช่วยทำให้หน่อยนะ <laughs> หลายคนต้องมีคำถามแน่นอนพี่จะเข้าวงการ Minecraft หรือก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่นะพี่น้องนะถ้าเมื่อมัน Update ได้ดีขนาดนี้ผมก็กลับมาเล่น Minecraft เลยครับ แต่ก็คงไม่เล่นถาวรหรอกครับนะฮะใครจะไปเล่นถาวรได้ตลอดเวลาล่ะครับผมก็ไม่ใช่คนที่แบบอยู่เกมเดียวได้นานๆหรอกครับนะฮะผมก็อยู่แป๊บๆก็เบื่อแล้วครับนะอย่างเช่นเกมอย่างเช่นเกม Final Fantasy ที่คนรอคอยเนี่ยผมแป๊บๆผมก็เริ่มเบื่อแล้วครับนะฮะมันไม่รู้มีอะไรใหม่ๆแล้วว่ามันก็เดิมๆครับนะฮะ นะโอเคผมก็จะทำ เขาเรียกว่าเตาผิงแล้วกันทำเตาผิงไว้นะฮะเตาผิง ซึ่งเรามีไม้ใช่ไหมเรามีไม้อะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมเราทำไม้อัดก่อนโอเค นะ โอเค วางไว้ตรงนี้ เยี่ยมไปเลยต่อไปก็ออกหาอาหารครับ การหาอาหารนี่ในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มีแต่หมาเราฆ่าหมาก็ไม่ได้เพราะผมเป็นคนรักหมามากเพราะว่าตอนเด็กๆผมเลี้ยงหมาอยู่นะฮะผมก็เลยมีช้ำใจกับหมาอยู่นะครับฉะนั้นก็นะฮะไม่อยากฆ่าหมานะฮะอะไรถ้าทำได้ก็ทำไปนะฮะแล้วก็ เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปหาอาหารนี่มันเขตหมาป่านี่หว่าแสดงว่าแถวนี้คงจะไม่มีไก่กับแกะกับหมูนะฮะเพราะเราอยู่โซนในป่าลึกพอสมควรนะครับเพราะว่าหมาป่าชอบอยู่เป็นฝูงนะฮะ ตามหลักการแล้วอะครับนะบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยหลงทางแล้วเนี่ยโอ้ยบ้านผมหายบอกก่อน บ้านผมหาย บ้านผมหายบ้านผมหาย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมต้องปัดท็อตก่อนครับเพื่อไม่ให้ซอมบี้เกิดนะ part นี้ผมก็อาจจะอัดยาวๆหน่อยเพื่อหลายๆคนร้องขอแล้วกันนะครับผมนะ โอเค ผมจะเอา ครึ่งหนึ่งเอ้ยเอาครึ่งหนึ่งของไม้อัดมานี่นะฮะแล้วก็ไอ้นี่ไปเผา โอเคแล้วก็ไปตัดต้นไม้เพิ่มนะครับ นะผมก็ยังจำทักษะเก่าๆของ Minecraft ได้อยู่แล้วครับนะฮะก็ถือว่าใช้เป็นประโยชน์ก่อนนะฮะทักษะใหม่ๆเดี๋ยวค่อยใช้นะฮะอะไรก็จำเป็นก็ใช้ไปก่อนครับย้ำนะครับการเอาชีวิตรอดเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นต้องแบบว่าต้องหาของดีๆกินนะครับคุณหาอะไรกินได้ก็กินไปแต่ถ้าคุณมีความรู้เรื่องอาหารเรื่องพืชอะไรพวกนี้เนี่ยว่าอันไหนมีพิษอันไหนไม่มีพิษอันนั้นก็ถือว่าเป็นทักษะที่ดีพอสมควรเลยนะครับผมนะการเอาชีวิตในป่าเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราต้องสร้างบ้านดีๆต้องแบบว่าต้องหาเนื้อดีๆกินไม่ใช่ครับไม่ใช่การเอาชีวิตรอดคือการเราแบบว่าเอาตัวเองให้รอดจากในสิ่งที่เราอยู่ในสิ่งที่แบบว่าป่าที่นอกจากเราไม่ได้อยู่ในเมืองใช่ไหมในป่ามันมีอะไรบ้างในป่าไม่มี Wi-Fi ในป่าไม่มีคนในป่าไม่มีหมู่บ้านใช่ไหมโอกาสที่จะเจอหมู่บ้านในป่าก็ประมาณ94 90 กับ 10นะครับนะฮะในป่าลึกในขนาดนี้อาจจะเจอคนเผ่ากินคนจะเอ๋ก็ชิบหายแหละครับนะฮะ นะฮะซึ่งแน่นอนครับเว้ยว่าจะมีบางเกาะกับบางชนเผ่าที่เขาแบบว่าเขาไม่เผชิญกับโลกภายนอกเลยเว้ยคือแบบว่าเขาจะอยู่ในโลกของเขาเลยครับผมนะ เขาตัดโลกกับภายนอกเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเครื่องอะไรมาอะไรมาเขาจะยิงธนูใส่เลยครับผมเนี่ยเคยมีข่าวออกมาอยู่ว่ามันมีไอส่งเครื่องบินโดรนไปสำรวจเกาะแห่งหนึ่งอ่ะแล้วคนเผ่าไม่ยิงเลยครับนะคือเขาแบบตัดโลกกับความภายนอกหมดเลยครับผมนะเพราะว่าเขารู้แบบว่าโลกภายนอกของเราไม่มีแต่ iPhone ความตอแหลอินเทอร์เน็ตมากมายนมโตอะไรพวกนี้ใช่ไหม บางคนก็ใช้เทคโนโลยีในทางผิดๆนั่นเองนะครับผมนะฮะแม่งเอ้ยผมแม่งบ่นเป็นเดี่ยวไมโครโฟนเลยนะ โอเคผมก็ได้ไม้ที่พอใจเราได้ถ่านมาพอสมควรป่ะ เดี๋ยวนะเอาครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งมา โอเคเดี๋ยวทำไมขวานผมมันถืออีกข้างนึงเนี่ย เอานี่มันโล่ปะโถเอ้ย แม่เจ้า ผมนี่เงิบเลย แม่เจ้ามีโล่เข้ามาด้วยครับเดี๋ยวผมลองไปสำรวจที่บริเวณไกลๆหน่อยฮะเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้เยอะๆก่อน เพื่อเป็นความปลอดภัยฮะเพื่อจะทำท็อตปักในบ้านจะได้รู้ว่าบ้านเราอยู่ไหนนั่นเองนะโอ้ยกระตุยกระโดดกระโดดเฉยเลย ก็ถือว่า Update ดีแต่ก็มีจุดเสียหน่อยนะครับนะฮะเนี่ยแค่เดินนิดเดียวก็กระโดดให้แล้วเนี่ย <laughs> กระโดดให้แล้วเนี่ย แม่งกระโดดให้เองเฉยเลยผมไม่ได้กด spacebar เลยเนี่ยบอกตรงนะฮะถ้าใครมี ID แท้ก็แล้วเพิ่งรู้ว่ามี Update ใหม่ก็ลองไปเล่นดูครับผมนะผมก็เพิ่งรู้ก็วันนี้แหละนะ Update ใหม่ใช้ไอกว่าเดิมนะฮะแต่หลายคนก็ยังหมกมุ่นกับ เวอร์ชันเก่าๆเพราะว่าเวอร์ชันเก่าๆจะลง mod กับลง mod ได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็แล้วแต่คนครับผมก็อะไรใหม่ก็เล่นครับผมนะอะไรไม่ใหม่ก็ไม่ต้องเล่นครับผมนะฮะอะไรก็เล่นก็เล่นไปอะไรก็ได้ไม่ต้องเล่นนะฮะ เฮ้ยมันจะมืดแล้วครับมันจะมืดแล้วดูซิว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง แถวนี้มีแต่เป็นหมาป่าหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีไก่สักเท่าไหร่แสดงว่าผมต้องออกเขตนี้นะหรือไม่ก็รอเขตอพยพของสัตว์ก่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะ คือมันเป็นหลักวิชาการนะครับผมเนี่ยโอเคผมได้เห็นอะไรบางอย่างกำลังเดินแถวๆนี้แหละ โอ้โอโอ้โอ not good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  ไม่ดีไม่ดีแล้วทำประตูก่อน not good not good โหประตูมึงเอามาให้3อันเลยเหรอ แม่เจ้าใจดีมากทำประตูก่อน ไม่ดีเลยไม่ดีเลยอย่างงี้ไม่ดีไม่ดีนะ มีฐานไหม โอเค นะต่อไปก็ทำสติ๊ก เอาไม้อัดมาเอาไม้หมดนะฮะ โอเค ทำสติ๊กครับอย่างละ8เอามานี่ <coughs> ขออภัยที่จำใส่ไม้ครับผม โอเค หน้าตาดีดูดีอ่ะดูดี เล่นแบบฉลาดฉลาดครับถ้าผมเล่นจริงจังก็ประมาณนี้แหละครับผมนะฮะถ้าผมเล่นแบบโง่ๆก็เหมือนในคลิปกันก่อนเลยครับนะผมไม่ได้เล่นแบบตั้งใจอันนี้ก็เล่นแบบตั้งใจให้ดูกันแล้วกันนะครับนะโอเค ตรงนี้ซอมบี้อย่าเกิดนะครับอย่าเกิดอย่าเกิดตรงนี้เขตบ้านผมอย่าได้แอมอย่าได้แอมอย่าตบหัวทิ่มนะครับเอ้ยตรงนี้มีทรายด้วยเดี๋ยวขุดทราย ที่ผมสร้างบ้านใกล้ๆน้ำเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ในเมื่อในโอกาสเราเจอแหล่งน้ำเนี่ยโอกาสดีที่เราจะได้ของกินจากน้ำก็โอเคอะครับนะก็โอเคอะอย่างน้อยไม่มีปลาไม่มีหมูไม่มีไก่ใช่ไหม แล้วก็ใช้แหล่งน้ำเป็นแหล่งที่ดีใช่ไหมแต่สิ่งที่เราต้องหาก็คือเบ็ดตกปลาใช่ไหมเราก็ต้องไปตีกับซอมบี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งผมขอปักท็อตไว้ก่อนรอบๆบ้านนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินและอะไรมันอยู่ตรงหลังต้นไม้วะนะเห็นแวบๆน่ากลัวนะปักครับปักได้ก็ปักไป นะรอบๆบ้านนะครับ ปักเข้าไป เขาบอกว่าซอมบี้กับพวกไอ้เจ้าพวก skeleton จะชอบเกิดในที่มืด ผมปักไว้เลยปักไว้รัวๆเอ๊ะพวกนั้นมันหายไปไหนหมดวะ ไม่ค่อยเห็นเลย เอาเจอแล้ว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 หนึ่งตัว อยู่ตรงนู้น เฮ้ยอย่าเอ้ย เอากระดูกมาจะเอาหมาจะเอาหมาจะ เอาหมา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 เฮ้ย รีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านตายโอ้โห บ้านเราอยู่ใกล้ๆไม่ต้องห่วงครับบ้านเราอยู่ใกล้ๆผมลืมไปครับว่าตัวเกมนี้มีระบบชาร์จตีด้วยครับผมลืมไปเลย ลืมไปเลยลืมไปเลย ลืมไป นะไม่ได้เล่นนานก็ขออภัยนะลืมระบบชาร์จตีครับไอเห็นรูปดาบนั้นไหมเมื่อกี้ไหมเป็นระบบชาร์จตีครับไอ้มันกระโดดเองอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยระบบเนี้ย เดี๋ยวดาบผมอยู่ไหนดาบผมอยู่ไหน โอเคดาบผมมาเดี๋ยววางเซตของไปก่อนนะฮะE R O โอเค ลุยเอาถ่านมามันอยู่ไหนวะ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว เอาดีเอาดีเอาดี ซอมบี้ เอ้า ซอมบี้ NPC นี่ แสดงว่าแถวนี้มีหมู่บ้าน NPC นี่ไง ชาร์จตี ตีชาร์จ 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 ตี เรียบร้อยครับ เอากระดูกไปให้หมา หมาอยู่ไหน เฮ้ยหมา เฮ้ยหมาช่วยตี อุ้ยหมาอยู่ในช่วงอารมณ์ดุเฮ้ยหมาช่วยตีเว้ย เฮ้ยหมาช่วยตี อุ้ยหมาดุอุ้ยหมาดุไม่เอาอย่างนี้หมาดุผมไม่ชอบหมาดุ มาเอาไม่เอาหมาดุ หมาดุหมาดุห้องห้องเฮ้ยมันยังกระโดดเองกูเสียว <laughs> ในเงยน่ากลัว โอเค อ๋อกด F ในการเอาสิ่งของมาเป็นโล่ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือ เอานี่มาเป็นโล่แทนได้ไหม แล้วกันยังไงอ้าว วางของอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรือ แม่เจ้าอย่างนี้ก็ได้ด้วย ลองเอามีดมา ยังไง โอ้โห อย่างนี้ก็ได้ด้วยฮะ แม่เจ้าเพิ่งรู้มีระบบอย่างนี้ด้วยนะฮะ เพิ่งไปสังเกต เพิ่งสังเกตก็วันนี้แหละครับ นะ เรามีแอปเปิลแค่1ลูก เนื้อซอมบี้ก็ไม่มี มีหมาป่าอยู่ข้างหน้า และแม่งน่ากลัวมากนะฮะ รอตอนเช้าก่อน โอเค เดี๋ยวเราต้องทำ torch นะฮะ ทำ torch ต่อนะฮะ เอามาแค่อย่างละ เอาแค่1พอ 1ก็ได้4อันแล้วนะ 4ไม้นะ กินไหมครับ ไอติม4ไม้นะฮะ ก็ปักไว้บริเวณใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เมื่อให้มันเกิด เปิดประตู หมาป่าคงไม่กัดเรานะ อย่ากัดนะ อย่ากัด รักหมานะ รักหมาไม่อย่าฆ่าหมานะครับ รักหมารักแมวเพิ่มเติมคือโตเกียวนะฮะ ปักเข้าไป โอ้ ขวานเราจะพังนะฮะ เริ่มแรกก็ตายนะฮะ เฮ้ยหมากลับเป็นปกติแล้ว หมาครับ กิน หมายังหงุดหงิดอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะจับหมาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งกระโดดมานะ ดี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  เอาหักซะแล้ว แม่เจ้า ไปครับขวานก่อนครับ หรือว่าตอนแรกหมาป่ามันจะโกรธ แล้วจะฆ่าเราที่ไหนได้มันไอ้นี่นี่หว่า มันสู้กับซอมบี้ เอ้ย ถือว่าดีเนี่ย ดีดีดี แบบนี้ก็ได้ด้วยฮะ แบบนี้ก็ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยทำหินฮะ หินยังไม่พอ เอ้ย มันเข้าบ้านมา เอ้ย วูฟกี้ วูฟกี้นายต้องอยู่นี่นะ วูฟกี้ วูฟกี้ วูฟกี้อยู่นี่นะ เดี๋ยวป้าป่าไปเอา กระดูกมาก่อนนะ มันเป็นคนละตัวเลยนี่หว่า เฮ้ย ผมชอบมาก เฮ้ย สัตว์เลี้ยงเป็นมิตรมากเลยฮะ เฮ้ย Update นี้ชอบชอบชอบ แน่ๆผมอาจจะอัด Minecraft ให้รัวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรตติ้งดีก็ผมก็อัดรัวๆแหละครับ เรตติ้งไม่ดีก็เลิกทำง่ายๆนั้น นะฮะ ไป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  สวัสดีวูฟกี้ โอ้ยวูฟกี้แม่งช่วยตีว่ะ เฮ้ย ถือว่าผมอยู่เขตนี้ถือว่าผม safe ที่ safe สุดแล้วนะ เอ้ยสวัสดี โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารัก แม่งเอ้ย วูฟกี้เป็นมิตร เป็นพันธมิตรครับ งานนี้ วูฟกี้พันธมิตร แม่เจ้าผมจับได้ตัวหนึ่ง มันคงจะไม่ออกมานะ โอ้ มันอยู่นี่ วูฟกี้ยังจับไม่ได้นะฮะ หางยังไม่ตั้งนะฮะ ผมต้องไปหาอะไรให้มันกินก่อน ผมต้องไปตีซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย ขุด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  จะเช้าแล้วเปล่ายังไม่เช้านะ โอเคยังไม่เช้า เราต้องไปหากระดูกเพิ่มนะครับแบ็กแมนมาแล้วแถวนี้ไม่ค่อยมีผีเลยครับ มีแต่วูฟกี้วูฟกี้ก็เป็นมิตรมากเลยฮะ แม่เจ้าวูฟกี้นี่น่ารักมากๆเลยนะฮะนี่ อ๋อวูฟกี้ เดี๋ยว โอเคกระโดดกระโดดได้เสียงซอมบี้อ่ะเราต้องหาเนื้อกินครับมันจะอยู่ไม่ได้งานนี้ เรามีแอปเปิลแค่ลูกเดียว เราต้องมองก่อนครับเอ้ยนั่นมันสไปดี้นี่หว่าสไปดี้สไปดี้มันติด bug แล้วกูก็ bug ตามมันเอ้าไม่ได้ bug นี่หว่า โอ้โหเฮ้ยนี่ไงกระดูกไอ้วูฟกี้โหด อ้าวแล้วแมงมุมไปไหนแล้วเนี่ย แมงมุมไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆแมงมุมหาย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่นมา ตีตีตีชาร์จตีชาร์จตี ชาร์จตีไม่ได้ใยมาเลยครับ สวัสดีวูฟกี้ฉันรักนายนะ มีตัวนึงอยู่ตรงติดในโขดแหล่งน้ำครับเดี๋ยวเราจะไปจับตัวนั้นก่อนนะฮะไอตัวในบ้านเดี๋ยวค่อยครับผมนะมันกระโดดออกมายังวะ น่าจะกระโดดออกมาแล้วแหละไม่เห็นมันแล้ว น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง นะ วูฟกี้วูฟกี้ เอ้ยได้หมาแล้วได้หมาแล้วตัวแรกเลยมาถึง part แรกก็ได้หมาเลยวูฟกี้เข้าบ้านเลยวูฟกี้ วูฟกี้วูฟกี้มานี่มัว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 วูฟกี้โอ้คิดถึงวูฟกี้เดี๋ยวเราค่อยตั้งชื่อมันนะครับเดี๋ยวเราไปหากระดูกอีก2ชิ้นในการจับมันมันจะเช้าแล้วเอาประเด็นนะ ได้หมาเว้ย part แรกก็ได้หมาเว้ย ดีนะที่ผมคิดอยู่ที่นี่วูฟกี้พันธมิตรแม่เจ้าให้เสียงภาษาไทยโดยวูฟกี้พันธมิตรไอ้นี่มันจะกัดเราปะเนี่ยมันดุตัวอะไรปะเนี่ย มันดุตัวอะไรอ่ะ อ๋อมีกระดูกนี่ไงอุ้ย2ชิ้น2ชิ้นซอมบี้ซอมบี้ อ๋อ2ชิ้นมีกระดูกพอดี วูฟกี้จะล้มๆนะ เอ้ยเอ้ยอย่าดุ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 เอ้ยไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจ หมาก็ดุเป็นด้วยเฮ้ยเอ้ยใครอยู่ข้างบน อ๋อมันไล่ไปอ๋อโมเมมอยู่นี่เองเหรอก็ว่าอยู่อะไรมันร้อง ชาร์จตีชาร์จตี ชาร์จตีครับชาร์จตีงานนี้ชาร์จตีเดี๋ยวเอาเมล็ดมาปลูกหน่อยให้เมล็ดผมหน่อยครับ มีเมล็ดไหมครับมีเมล็ดไหมครับ ไม่มีให้ผมเลยเหรอ เมล็ดนะมีเมล็ดให้ผมบ้างไหมเอ้ยได้มาแค่เมล็ดเดียวเอง พระโถเถพระโถพุถังไปจับหมาเอ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 ผิดคิวผิดคิวผิดคิวหมาน้อยใจเย็นจะจับก่อนอ้าว เอ้ยมันโกรธว่ะมันโกรธอะไรวะ มันโกรธอะไรอ่ะอ๋อมันเห็นผีเหรอ เอาไปไปไปลูก มันโกรธเว้ยมันโกรธมันจะตีสเกลครับใช่เปล่า อ๋อเอ้ยมันตีสเกลเว้ยเฮ้ยพันธมิตรของแท้พันธมิตรของแท้ พันธมิตรของแท้ครับโอ้โหโอ้โห วูฟกี้โหดเอ้า วูฟกี้พันธมิตร โอ้โห ท่านผู้ชมครับรอบนี้ได้หมารัวๆเอ้าติดครั้งเดียวติด เอาไอ้นี้ไม่ได้เว้ย เอาครั้งสุดท้ายนะ โหไม่ได้เลยว่ะได้แค่อีกตัวหนึ่งมา มาแล้ววูฟกี้มานี่ วูฟกี้วูฟกี้มานี่มานี่วูฟกี้ มินี่มินี่ มินี่มินี่กระโดดขึ้นได้ป่ะมินี่มินี่ เฮ้ยกระโดดขึ้นไหมลูกเดี๋ยวช่วย มานี่มานี่ลูก เข้าบ้านเข้าบ้าน เราได้วูฟกี้มา2ตัวครับเย้ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อมันดีกว่าเนาะ โอเค ไปไปไป มาถึงก็ได้วูฟกี้คงหวังว่าคงไม่จบเหมือนเขาก่อนนะที่โดน creeper ระเบิดตายนะไม่เอานะอันนั้นก็เศร้าเกินไป นะ เพลงบรรยากาศก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับนะฮะ เราไม่มีแผนที่อะครับเราไม่รู้ว่าบ้านเราจะอยู่ตรงไหนเราไม่สามารถ mark จุดได้นั่นเองผมขอตัดต้นไม้ให้หมดก่อนนะฮะ โอเค part นี้ก็คงประมาณนี้แหละครับนะหาแหล่งที่อยู่ก่อนนะครับนะฮะก็คงไม่มีอะไรมากมายไม่ได้เล่นเป็น part แบบยาวๆนะก็แบบว่าเรตติ้งดีก็ทำไปเรื่อยๆฮะเรตติ้งไม่ดีก็หยุดทำกลางคันนะครับง่ายๆนะฮะโอเคผมก็จะกระโดดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปหาแหล่ง อีกที่หนึ่งนั่นเองเราแถวนี้เป็นแหล่งวูกี้ฮะแหล่งวูกี้ เอ้ยตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะ เป็น เมืองหิมะเอ้ยแดนหิมะเหรอถ้าใช่นี่ก็ถือว่า peak ใช่ปะเห็นขาวๆตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อนนะ ขอลองไปดูก่อน วิ่งวิ่งวิ่งกดวิ่งกดปุ่มไหนว่าลืมแล้วกด W รัวๆก็ไม่ได้แล้วเราเหนื่อย กินเบอร์เอ้ยกิน แอปเปิลเมื่อกี้จะพูดแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอ่ะกินแอปเปิลไปที่เรียบร้อยแล้วก็ไปดินแดนตรงนั้นนิดหน่อยเรามาจากบ้านเราจากซ้ายมือนะครับฉะนั้นกลับก็กลับทาง โอ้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 วัดวัดว้าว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  ว้าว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 เฮ้ยอันตรายอันตรายลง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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจอ แร่ครับเจอเหมืองแร่เจอถ้ำ dungeon ของแท้ dungeon รอง dungeon นะฮะ แม่งเอ้ยจะลงไปยังไงในงานนี้ค่อยๆลงครับค่อยๆลง โอ้ค่อยๆลงเลยงานนี้โอ้ยเจ็บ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 โอ้โหเจ็บ โอ้ยไปถึงเจอเหล็กโอ้โห แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ก็โอเคอ่ะเราเจอเหล็กตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาต่อใน part ต่อไปดีกว่าเนาะนี่ก็อัดมาเกือบ24นาทีแล้วกระโดดไปแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ย เราต้องต่อบล็อกขึ้นไปแล้วอย่างงี้ ต่อบล็อกดินเข้าไป นะ นี่ใช่อย่างนี้ดีกว่า1 2แล้วก็1 2 3ไม่ได้ มันต้องต่อไงวะ มันต้องต่อไงวะรอไงวะต่อไงวะ1 2 3 จะเจ็บตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย เอ้ยมันต้องขึ้นทางนี้ดิใช่เปล่าไม่ใช่เอานี่ออก หนึ่งเดี๋ยวไอ้นี่มันเกะกะเหลือเกิน หนึ่ง สอง ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ เอ้ยขึ้นดีๆขึ้นดีๆ ชีวิตต้องใช้คุ้มชีวิตต้องใช้ให้คุ้ม เอานี่มาลองก่อน ประมาณนี้ก็ได้แล้ว3 4 5แล้วก็6เรียบร้อยครับนะฮะเดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปปิด คลิปหน้าบ้านเราก่อน นะวันนี้พี่หมึกตีแล้วได้เนื้อไหมเนี่ยพี่หมึกคงตีเนื้อไม่แล้วตีมันคงไม่ได้เนื้อนี่ไม่เอานะเลิกเล่น Minecraft เลยนะ ได้แต่หมึกจริงๆว่ะ <laughs> ได้หมึกสมใจอยากเลยงานนี้แม่งเอ้ย ไปกลับบ้านครับเรามาฝั่งนู้นครับสวัสดีวุกกี้นะสวัสดีวุกกี้ วุกกี้วุกกี้ นะวันนี้ก็ Minecraft นะครับตามร้องขอแล้วกันนะครับแต่จะอัดไม่บ่อยนะครับ เฮ้ยผมต้องช่วยหมาตัวนั้นก่อนว่ะมันติดบั๊กเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมช่วย ขึ้นมาได้เปล่าเนี่ยขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ขึ้นมาได้เปล่า ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ขึ้นสิขึ้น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 เดี๋ยวจมน้ำตายเฮ้ยขึ้นดีกูบอกให้มึงขึ้นกูรักหมาไอ้สัส ไอ้ ช่วยหมาครับงานนี้กับกู้หมาโอเคครับนะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับกับเกม Minecraft นะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับวันนี้เราขอตัวเลยครับโอ้ยก่อนหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ